สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ thetabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะก็เข้าสู่วิดีโอปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง นะคะ จะเป็นวิดีโอแรกที่ทับทิมจะมารีวิวชีวิตตัวเองในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะปีที่แล้วนะคะ คนอื่นเขาทำรีวิวชีวิตกันแบบเดือนธันวาใช่ไหมแต่ทับทิมจะทำมกราเนาะเพราะว่าทับทิมรู้สึกว่าเดือนธันวาของทับทิมมันยังไม่จบปีมันแบบยังมีเรื่องวุ่นวายเข้ามาในชีวิตอยู่โดยเฉพาะวีคสุดท้ายของปีอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราก็ไม่มีเวลามานั่งรีวิวชีวิตตัวเองเลย ก็มีไปทงไปทริปปีใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้กลับมาแล้วก็มีเวลามานั่งคิดทบทวนว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็มาดูกันเนาะว่าหนึ่งปีของคนที่ทำงานออนไลน์ ขอดอกจันตัวใหญ่ๆว่าเป็นคนทำงานออนไลน์สายชิลนะคะ <laughs> มันจะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยที่ต้องพูดว่าเป็นสายชิลก็เพราะว่า ทับทิมทำงานออนไลน์เนาะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีการวางแผนการเงินที่ไม่รัดกุม ไม่ได้มีเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนอย่างนี้ดีกว่า เออ ก็เลยไม่ได้มีเป้าหมายว่าแบบฉันจะต้องรวยเท่านั้นเท่านี้ ไม่ได้โฟกัสเรื่องเงินในปีนี้นะคะ เพราะปีที่แล้วเราก็หนักหน่วงกันพอสมควร เพราะโควิดปีแรกใช่ไหม ปีนี้เป็นโควิดปีที่สองก็ ก็เลยไม่ได้คาดหวังเรื่องเงินอะเข้าใจปะ เป้าหมายชีวิตทับทิมเรื่องเงินปีนี้คือไม่ติดลบ ฉันก็แฮปปี้แล้ว <laughs> ถึงต้องหมายเหตุเอาไว้ว่าเป็นสายชิลนะคะ ก็คือมีความสุขกับชีวิตไปวันๆ สองปีที่ผ่านมาไม่ติดโควิดได้ยังไงก็ไม่รู้ก็ดีสุดๆแล้วนะคะ โอเค มาดูกันดีกว่าค่ะ ทับทิมขอเริ่มที่เป้าหมายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ทับทิมเขียนเอาไว้ในมือถือนะคะ เห็นไหม ไม่รู้เหมือนกัน ต้องบอกว่าเขียนไว้ สิบสอง ข้อ ทำได้ทั้งหมด ต้องบอกว่าตอนแรกที่กลับมาเปิดดูอะรู้สึกว่าเฟลมากๆเลย เพราะว่าเหมือนทำไม่ได้สักข้อเลย แต่พอนั่งทบทวนตัวเองไปว่าปีนี้ทำอะไรไปบ้าง เออ มันก็มีพอทำได้อยู่บ้างนะคะ <laughs> อย่างเช่นข้อแรกที่ทิมเขียนเอาไว้นะคะ ก็คือ visit new places นะคะ ก็คือไปเที่ยวสถานที่ใหม่ๆบ้าง ซึ่งก็โอเค ทับทิมก็ได้ไปเที่ยวที่ใหม่ๆบ้างเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น ไปพังงา ไปเขาหลัก ไปเกาะซิมิลัน อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ ไป ค่ายอาสาที่สุพรรณบุรี อันนี้ก็เป็นสถานที่ใหม่ๆนะคะ กาญจนบุรีนี่ไป ก็ไปที่ใหม่เหมือนกันนะ ไปอุทยานที่ใหม่ ไปสตูลด้วยเนาะหมู่เกาะเพตรา National Park นะคะ ไปตรัง กันตังบีช สงขลาก็สกอมบีชนะคะ ก็คือแบบ เอ่อไปสถานที่ใหม่ๆ ถึงแม้จะเป็นที่เที่ยวในประเทศไทยหรือจังหวัดที่เราเคยไปแล้ว แต่ว่าถือว่านับแล้วกัน อ๋อแล้วก็มีปลายปีนี้นะคะ ที่พิมพ์ไปที่เชียงใหม่ก็คือไปแม่แตงแม่ริมอะไรอย่างงี้ก็ที่ใหม่ แล้วก็รวมถึงทริปปีใหม่ทับทิมด้วยที่พิมพ์ไปแม่ฮ่องสอนมานะคะ ก็มีปายปางอุ๋งปายนี่แบบก็นับนะ เพราะที่พิมพ์ไปครั้งล่าสุดก็คือ สิบสอง ปีที่แล้วเราเพิ่งไปมานะคะ ทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะมากแทบจะจำไม่ได้ แล้วก็มีไปปางอุ๋งเนาะไปบ้านรักไทยนะคะ ที่แบบ เอ่อที่ใหม่ๆที่ทีมไปมาก็ถือว่าข้อนี้โอเคนะ ผ่านฉลุยมาก ข้อสองนะคะ make more passive income นะคะ ซึ่งนั่งคิดอยู่นานมากฉันมี passive income อันไหนเพิ่มขึ้นมาไหม ที่ผ่านมาเท่าที่แบบมีหลายทางเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นโควิดด้วย ด้วยความที่การทำออนไลน์อะไรต่างๆ มันทำยากขึ้นด้วยทีมก็จะเหลือแค่หลักๆแค่หนึ่งอย่างนะคะ แต่ตอนนี้เออทำเพิ่มได้อีกหนึ่งอย่างก็คือรวมมี passive income อยู่สองอย่างนะคะ ไม่รวมร้านขายของออนไลน์ทับทิมเนาะ อันนั้นไม่ได้เป็น passive เท่าไหร่ หรือ passive วะ ถ้านับเป็น passive ก็จะเป็นแบบสามทับทิมก็ยังว่ายังเป็น active อยู่นะ เพราะว่าทับทิมยังต้องเข้าไปทำโน่นทำนี่กับร้านอยู่ใช่ไหม โอเค สรุปว่าข้อนี้ผ่านแล้วกัน มีเพิ่มอย่างน้อยหนึ่งช่องทาง หวังว่ามันจะไปต่อได้เรื่อยๆด้วย ข้อสามนะคะ have a good shape ข้อนี้ก็ใส่มาทุกปี แล้วก็อย่างที่พูดไว้ทุกครั้งก็คือ ระหว่างปีมันก็โอเคนะ แต่พอสิ้นปีมาเมื่อไหร่เนี่ย มันก็ไม่โอเคทุกที ข้อนี้ก็เลยไม่ให้ผ่านนะคะ ข้อสี่ มี ห้าสิบ เค YouTube subscribe นะคะโอ้ยอันนี้ใส่ตัวเลขเพื่อความสะใจไปนะคะ ห้าหมื่น subscriber ก็ตอนนี้ สองหมื่น ยังไม่ถึงเลยมั้ง สองหมื่น เนี่ย <laughs> ก็สรุปคือไม่ผ่านนะคะ แล้วก็ สิบ เค like page นะคะ ก็คือมีคนกดไลค์เพจ เอ่อประมาณ หมื่น คนเนาะ จริงๆทับทิมมีสองเพจเนาะ ถ้าใครติดตามทับทิมนะคะ มีสองเพจ ทับทิมกำลังคิดอยู่ว่า เออ ถ้าเอาสองเพจรวมกันมันก็น่าจะถึงมั้ง ขอดูหน่อยสิ thetabbiesworld Review ตามใจฉันเนาะ มีผู้ติดตามเท่าไหร่นะ อุ้ยไม่น่าถึงว่ะ thetabbiesworld Review ตามใจฉันมีผู้ติดตาม เอ่อ สามพันแปดร้อยยี่สิบสี่ นะจ๊ะ แล้วก็มีอีกอันนึงที่เป็นเปิดร้านค้าออนไลน์ให้ขายด้วยได้ทั่วโลกนะคะ มี ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ แปดพัน นิดๆ มันก็ยังไม่ถึง หนึ่งหมื่น อยู่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ผ่าน ต่อไปนะคะ ข้อที่หก write one novel นะคะ ก็คือแต่งนิยายหนึ่งเรื่อง จริงๆทับทิมแต่งนิยายหนึ่งเรื่อง เช่นเดียวกัน ก็คือเรื่องเดิมที่ทับทิมค้างเอาไว้ ไม่รู้ว่าค้างเอาไว้ตั้งแต่เดือนไหน แต่ว่าทั้งปีที่ผ่านมาทั้งปีเนี่ยทับทิมพยายามเขียนแล้วนะ พยายามเขียนแล้วแต่มันยังไม่จบ ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะทุกคน ใช้เวลานานมากกับเรื่องเนี้ย รู้สึกแบบมันไม่ใช่แนวด้วยแหละ เรารู้สึกว่าพล็อตมันก็แบบ เอ้ย ฉันต้องเขียนให้มันได้เยอะกว่านี้ อยากได้มัน อยากให้มันซับซ้อนกว่านี้ แต่ แต่พอจะลง detail ลงไปอ่ะ มันก็ยังเขียนไม่ออกอยู่ดีครับทิมก็เลย ยังไม่โอเคกับการที่จะเอาไปเผยแพร่ นึกออกไหม คิดว่าต้องจบแล้วล่ะ อยากขึ้นเรื่องใหม่แล้วอะ คือพล็อตเรื่องใหม่อยู่ในหัวแล้วเนี่ย แต่ว่า คือเป็นคนที่แบบถ้าเรื่องเก่ายังไม่จบ ก็เลยยังไม่อยากเปิดเรื่องใหม่ นึกออกไหม เดี๋ยวมันก็จะค้างคากันไปอีก ต่อไปนะคะ เป้าหมายข้อต่อไปคือ take five online courses นะคะ ข้อนี้นะคะต้องบอกว่าพิมต้องไปค้นเลยอะว่าพิมลงคอร์สอะไรไปบ้าง สรุปก็คือพิมลงคอร์สที่จ่ายเงินที่เสียเงินนะ สี่คอร์สค่ะ เอ่อ เป็นเกี่ยวกับออนไลน์สาม แล้วก็เป็นเกี่ยวกับวาดรูปใช่ไหมอีกหนึ่ง เป็นสี่คอร์ส แล้วก็คอร์สฟรีอีกสองคอร์ส รวมเป็นหกคอร์สนะคะ ข้อนี้ผ่านค่ะ ต่อไป launch one online course นะคะ จริงๆอะทับทิมบอกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วว่าทับทิมมีแผนว่าจะเอ่อทำคอร์สออนไลน์มาสอนเนาะ เปิดสอนคอร์สออนไลน์ แต่ด้วยความที่ติดโน่นนี่นั่นหาข้ออ้างไปทั่วของทับทิมเองนี่แหละ ด้วยความขี้เกียจของทับทิมเองนี่แหละค่ะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำนะคะ ข้อนี้ก็ยังไม่ผ่าน ข้อต่อไปนะคะ Join three volunteer or charity projects นะคะ ก็คือไปร่วมทำค่ายอาสาต่างๆ สามค่ายนะคะ ซึ่งอันเนี้ยทับทิมอะทำได้แค่อันเดียวก็คือค่ายครูถุงนอนนะคะ ที่ทับทิมไปสุพรรณบุรีตอนประมาณปลายเดือนมีนาที่ผ่านมาเนาะ ด้วยความที่ตอนนั้นน่ะโควิดมันซาไปแล้วช่วงหนึ่งใช่ไหม แล้วก็มันเพิ่งมาระบาดตอนกลางปี เพราะฉะนั้นค่ายต่างๆมันก็แบบก็คือจัดไม่ได้ไง เราก็เลยไม่ไม่มีที่ไปนะคะ ก็เลยได้แค่ค่ายเดียวเนาะ ข้อข้อนี้ก็ไม่ผ่านนะคะ ข้อต่อไปข้อสิบนะคะ inspire people more นะคะ ก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนให้มากขึ้นเนาะ จริงๆข้อนี้ทับทิมก็คิดนานมากว่าแบบทับทิมจะให้ผ่านหรือไม่ให้ผ่านดี เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีเกณฑ์อะไรตัดสินที่แน่นอน เป็นการตั้งเป้าหมายที่ไม่ดีเท่าไหร่ เดี๋ยวปีนี้จะตั้งเป้าหมายใหม่ แต่ว่าใช้คำว่า inspire people ก็คือเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนนะทับทิมรู้สึกว่าทับทิมได้รับ feedback มา โอเคอยู่นะ ก็คือมีคนมาคุยด้วยหรือมีคนมานั่งฟังทับทิมพูดโน่นนี่นั่น หรือไม่ก็ฟังไลฟ์บ้าง ฟังเอ่อ YouTube บ้าง ก็จะมีคนมาบอกเหมือนกันว่า พี่ทีมหนูเริ่มทำวิดีโอแล้วนะ พี่ทีมหนูเริ่ม stream เกมแล้วนะ ตามพี่เลย หรือไม่ก็พี่ทีมหนูเริ่มทำเอ่อเพจเอ่อ Facebook แล้วนะ อะไรแบบเนี้ยก็คือมีประมาณ สี่ห้า คนที่ทักมาบอกกันเนาะว่าเอยหลังจากที่นั่งฟังพี่ทับทิมแล้วก็เออเริ่มทำแล้วล่ะอะไรประมาณนี้ทับทิมก็เลยรู้สึกว่าเออข้อนี้ก็น่าจะผ่านนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่ารู้สึกดีมากที่สื่อต่างๆที่เรามีอ่ะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรืออะไรต่างๆที่เรามีที่เราพยายามถ่ายทอดออกไป ไม่ว่าจะเป็นสาระความรู้หรือเรื่องไร้สาระต่างๆ มีคนดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นแรงบันดาลใจให้เขาลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะรู้สึกดีมากที่ที่ที่เราได้ ทำหน้าที่ตรงนั้นเนาะแล้วก็รู้สึกดียิ่งขึ้นไปอีกที่เขากลับมาบอกว่าเขาเริ่มทำแล้วนะหลังจากติดตามทับทิมมา รู้สึกดี อันนี้อันนี้ผ่านนะคะ ต่อไปข้อสิบเอ็ดกับข้อสิบสองนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นเป้าหมายที่เขียนเอาไว้เพื่อความสะใจนะคะ <laughs> เขียนเอาไว้เพื่อความสะใจส่วนตัว ข้อสิบเอ็ดเป็นเรื่องของแฟน ข้อสิบสองเป็นเรื่องของเงินนะคะ สำหรับเรื่องของแฟนนั้น อยากอ่านเลยแต่อ่านก็ได้เพราะว่าเขียนไปเต็มมากเลยอะ Have a good rich tall and handsome foreign boyfriend เขียนเอาไว้เพื่อความสะใจจริงๆว่าเฮ้ยถ้าได้แบบนี้ก็ดีนะ แต่ก็ไม่ได้นะคะ ต่อไปข้อสิบสองสุดท้ายนะคะ have one million baht in the bank account เนาะซึ่งก็เขียนไว้งั้นแหละหนึ่งล้านบาท ใครจะไปทำได้โถโควิดมาสักขนาดนี้ ทั้งหมดสิบสองข้อเนาะทับทิมทำได้ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ข้อเท่านั้นค่ะทุกคน ทำได้ตั้งสี่ข้อเลยนะ บอกเลยว่าภูมิใจมาก ตอนแรกที่เปิดอ่านอย่างที่บอกก็คือแบบ เฮ้ยมันเหมือนทำไม่ได้สักข้อเลย ต้องมานั่งคิดดีๆเลยอะว่าแบบเออมันก็ทำได้เหมือนกัน อืม ภูมิใจ <laughs> เดี๋ยวปีนี้ตั้งเป้าหมายใหม่เอาให้มันชัดเจนกว่านี้ เป้าหมายปีนี้ก็คงคล้ายๆเดิมอะเนาะ เพราะว่ามันก็คงทำอะไรไม่ได้เยอะ แต่ทับทิมจะใส่ว่า ไปต่างประเทศด้วย เพราะว่าคิดว่าปีนี้น่าจะได้มีโอกาสไปต่างประเทศแล้วเราจะหาโอกาสไปเอาแบบใกล้ๆก็ได้ขอไปสแตมป์พาสปอร์ตหน่อย ลาวอะไรอย่างนี้ก็ยังดีนะคะ น่าจะมีโอกาสอยู่ <laughs> ปีที่แล้วเนี่ยจำได้เลยว่าตอนทำวิดีโออ่ะทับทิมพูดไว้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หมอดูหลายคนบอกไว้ว่าราศีธนูจะปังปังปังที่สุดดีที่สุดการเงินการงานจะพุ่งรุ่งพุ่งแรงมากอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องดูใครที่ไหนเลยนะคะ ดูทับทิมนี่แหละอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าทับทิมทำอะไรไปบ้างในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ก็คือนั่ง list รายการเลยว่าฉันทำอะไรลงไปบ้างนะคะ อันแรกนะคะอย่างที่เห็นกันชัดเจนเลย ถ้าใครติดตามทับทิมเนาะก็จะเห็นว่าทับทิมอะเริ่มทำ stream เกมในเพจ thetabbiesworld Review ตามใจฉันนะคะ แล้วก็รีวิวลง YouTube ด้วยนะคะ ก็คือทับทิมอะได้ลองเล่นเกมใหม่ๆ เพราะว่าเพราะว่าจะ stream เกมแล้วก็เราต้องลองเล่นเกมหลายๆเกม เพื่อที่จะดูว่าเกมไหนที่มันโอเคสำหรับเรา เพราะเป็นคนไม่ชอบเล่นเกมนึกออกไหมเราก็ไม่รู้ว่าเกมไหนมันเหมาะกับเรา ทีเนี้ยก็นั่นแหละก็คือได้ลองเล่นเกมหลายๆแนวเลย แล้วก็ที่สำคัญคือได้ซื้อคอมใหม่นะคะ เป็นการลงทุนที่แบบอืมได้ซื้อคอมใหม่มา ก็ถือว่าคุ้มค่านะพิมก็ใช้คอมใหม่คุ้มอยู่นะ อันที่สองนะคะพิมก็ได้ลอง stream เกมเนาะลอง stream เกมแล้วก็เปิดสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ ก็คือคนที่มาดูทับทิม stream ก็สามารถส่งดาวมาให้ทับทิมได้นะคะ ผ่านแพลตฟอร์ม Facebook นั่นเอง เดี๋ยวว่าจะทำรีวิวเหมือนกันว่า สิงหา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาห้าเดือนที่พิมพ์ stream เกมมาเนี่ยได้ดาวเท่าไหร่แล้วเปลี่ยนเป็นเงินได้เงินกี่บาทนะคะสำหรับข้อที่สามนะคะก็คือทับทิมได้มือถือใหม่นะคะ เครื่องนี้ เขียนไว้ก็คือฉันได้ซื้อมือถือใหม่ <laughs> ไม่มีอะไร ข้อสี่ก็คือแต่งนิยายนะคะ ซึ่งก็ยังไม่จบอย่างที่บอก แต่ว่าทับทิมใช้เวลานานมากในการแต่ง เพราะว่าแบบทับทิมพยายามแบบทั้งเดือนอะเดือนทั้งเดือนทับทิมหมกอยู่กับนิยายอะแล้วมันก็ยังไม่จบอยู่ดีทับทิมก็เลยต้องเขียนไว้ว่าเออฉันได้ได้ใช้เวลาในการแต่งนิยายนะ ข้อห้านะคะ ได้เข้าร่วมค่ายอาสาที่สุพรรณบุรีเนาะเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ข้อที่หกนะคะก็คือรับงานรีวิวเป็นชิ้นเป็นอันห้างานนะคะ คือจริงๆอะทับทิมมาทำเพจรีวิวใช่ไหมเพราะฉะนั้นทับทิมก็จะไปหาของโน่นนี่นั่นมารีวิวบ้างรีวิวซีรงซีรีส์บ้าง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นของที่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 ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรใดๆ เป็นของที่รู้สึกว่ามันดีก็เลยอยากรีวิวอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็จะมีบ้างที่แบบไปรับมาแล้วก็ได้เงินบ้างไม่ได้เงินบ้างแต่ว่าเป็นของที่ค่อนข้างมีราคานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เออห้างานนะคะ ต่อไปข้อเจ็ดนะคะก็คือลงคอร์สออนไลน์สี่คอร์ส อย่างที่บอกก็คือเป็นคอร์สเสียเงินนะคะสี่คอร์ส ข้อแปดได้ฝึกวาดรูปบนกระดาษและ iPad นะคะ เพราะว่าคอร์สออนไลน์ที่พิมพ์เรียนก็คือคอร์สวาดรูปนั่นเอง ก็จริงๆแล้วอ่ะเขาสอนวาดรูปบนกระดาษแหละ แต่ทับทิมก็เอามาประยุกต์ใช้บน iPad ด้วย เออก็เลยได้ฝึกวาดรูปบน iPad ไปด้วยนะคะ ข้อเก้านะคะ ลองทำฟอนต์ก็คือทับทิมลองทำฟอนต์ลายมือที่ใช้ลายมือตัวเองแล้วก็มาทำฟอนต์เนาะก็อย่างที่อาจจะเห็นในวิดีโอที่ผ่านๆมาของทับทิมลายมือทับทิมก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แหละเออ <laughs> สำหรับข้อสิบนะคะก็คือลองทำสติกเกอร์ลายค่ะ ก็คือทับทิมอะทดลองทำสติกเกอร์ลายเนาะซึ่งเอาลงในลายสติกเกอร์แล้ว แล้วก็คนที่โหลดไปใช้ก็มีครอบครัวของทับทิมเองนะคะ เออก็ไม่ได้ทำขายอะไรแต่อย่างใดเนาะแต่ก็ถือว่าลองระบบเขานะคะก็ไม่ได้ยากนะคะรู้สึกโอเคเอาไว้ถ้าเมื่อไหร่ขยันก็จะลองทำขายดู ข้อสิบเอ็ดนะคะลองจ้างคนใน Fiverr ทำแอปให้เนาะก็อย่างที่รู้กันว่าทับทิมก็รู้สึกเฟลไปนะคะหมดเงินไปหมื่นกว่านะคะ <laughs> เนี่ยเห็นไหมใครบอกว่าราศีฉันจะปังโถ ข้อสิบสองนะคะลองเล่นคริปโตค่ะลองเล่นคริปโตค่ะแล้วเงินก็หลุดลอยไปค่ะอันนี้ก็หลายหมื่นอยู่นะคะอันนี้ลองเพราะเพื่อนชักชวนบอกเลยว่าถ้าพิมพ์ได้บทเรียนราคาแพงมากจากเรื่องนี้ก็คือว่าอะไรก็ตามที่เราไม่ถนัดแล้วเราไม่ใฝ่ใจที่จะศึกษาเรียนรู้มันก่อนก็ไม่ควรจะไปลงทุนนะคะต่อให้มีคนมาเป่าหูเฮ้ยมันได้เงินง่ายนะแกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรายังไม่ได้ศึกษามันอย่างถ่องแท้ก็ไม่ควรจะไปลงทุนเข้าใจไหมเข้าใจไหมทับทิม <laughs> ใครบอกว่าดวงฉันจะดี ต่อไปนะคะมันยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ข้อสิบสามคือลองเล่น longboard นะคะอย่างที่เคยทำวิดีโอไว้เนาะว่าที่พิมพ์ซื้อ longboard มาเล่นนะคะมี longboard อยู่ที่บ้านตอนนี้สองอันค่ะแล้วเป็นยังไงคะข้อสิบสี่ก็คือกระดูกไหปลาร้าหักค่ะเพราะว่าเล่น longboard แล้วล้มค่ะทุกคนอย่างที่เคยทำวิดีโอรีวิวเอาไว้นะคะ <laughs> ไหนใครบอกว่า ดวงฉันจะดี <laughs> ก็คือกระดูกไหปลาร้าหักเนาะตรงนี้นะคะก็อยู่เฝ้าบ้านไปเลยค่ะสามเดือนนะคะเป็นสามเดือนที่ตารางการท่องเที่ยวทับทิมแบงค์ไปเลยไม่ได้ไปไหนเลยนอกจากบ้านและโรงพยาบาลนะคะต่อไปข้อสิบห้านะคะฉีดวัคซีนโควิดครบแล้วสองเข็มนะคะจะบอกว่าครบก็ไม่ได้เนาะฉีดวัคซีนโควิดสองเข็มนะคะเดี๋ยวก็น่าจะมีเข็มที่สามตามมานะคะสิบหกก็คือบริจาคเลือดทั้งหมดสองครั้งน่าจะสองครั้งหรือสามครั้งน่าจะสองครั้งนะเพราะว่าตั้งใจจะไปบริจาคก่อนฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้วก็ไม่ได้ไปก็เลยไปบริจาคเดือนธันวาที่ผ่านมานะคะถือว่าเป็นการบริจาคเลือดวันเกิดเนาะ สรุปแล้วเนี่ยพิมบริจาคไปทั้งหมดสิบเอ็ดครั้งนะคะ ข้อสิบเจ็ดก็คือได้ไปที่ที่ไม่เคยไปก็อย่างที่บอกเนาะก็ไปหลายที่เหมือนกันทางภาคใต้ภาคเหนือนะคะถือว่าแฮปปี้ต่อไปข้อสิบแปดนะคะก็คือรับบทครูฝึกดูแลหลานสองคนค่ะก็อย่างที่ใครอาจจะรู้เนาะว่าทับทิมมีหลานเนาะ เป็นเบบี้ตัวน้อยนะคะอายุหนึ่งขวบกว่าแล้วด้วยความที่หนึ่งขวบกว่าเนี่ยคือเป็นวัยที่กำลังเรียนรู้เรื่องใหม่ๆอะไรอย่างนี้ทิมก็เลยได้มีโอกาสเป็นพี่เลี้ยงเด็กให้กับหลานนะคะฝึกพูดฝึกเขียนฝึกอะไรต่างๆทักษะต่างๆให้หลานเนาะรวมไปถึงเอ่อเรามีสมาชิกใหม่ก็เป็นหลานอีกคนหนึ่งที่เอามาอยู่บ้านด้วยกันนะคะตอนนี้อันนี้ก็มาอยู่ภายใต้การดูแลของทัพทีมด้วยก็คือทัพทีมต้องเป็นคนที่สอนวิชาการอะไรต่างๆให้น้องก็คือ เอ่อทำให้เขาแบบเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพอะไรแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นปีแห่งการให้ให้ความรู้เป็นวิทยาทานแบบสุดๆเลยนะคะ <laughs> ต่อไปข้อ สิบเก้า นะคะ ก็ปีนี้เป็นปีที่ทับทิมอัพวิดีโอเยอะขึ้นเป็นช่วงๆนะคะ ก็คือทำแล้วแต่อารมณ์ทับทิมอะพอช่วงไหนที่มีอารมณ์อยากจะทำวิดีโอ ก็จะทำขึ้นมาแบบติดๆติดกันเลย ช่วงไหนที่ไม่อยากทำคือไม่ทำแบบดาวไปเลยนะ ไม่ทำเลยใช่ไหมใช่ไหม <laughs> เออ นั่นแหละ แล้วก็เป็นปีที่ทับทิมได้ทำ Vlogmas นะคะ ตั้งใจเอาไว้ว่าจะทำช่วง Vlogmas เดือนธันวาโพสสิบห้าวิดีโอใช่ไหม แต่ทับทิมทำได้แค่ สิบสาม วิดีโอเท่านั้นค่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ refresh ตัวเองมากเลยนะ หลังจากที่หยุดไปหลายเดือน หยุดทำวิดีโอไปหลายเดือน เรากลับมาทำ Vlogmas ใหม่ ลงทั้งหมด สิบสาม วิดีโอเนี่ย เป็นอะไรที่แบบ เออ ทำให้หัวสมองแล่นขึ้น แล้วก็ทำให้เรามีไฟมากขึ้นด้วย รู้สึกดีมากเลย เหนื่อยแต่สนุกดีนะคะ ข้อ ยี่สิบ นะคะ ก็เป็นอะไรที่ทับทิมลองเปิดใจคุยกับผู้ชายใหม่ๆแล้วนะคะ แต่ก็ไม่รอดอยู่ดี โดยเฉพาะแบบล่าสุดเดือนธันวาเนี่ยแหละ ไม่รอดอะ <laughs> ไม่รอดแบบว่าทับทิมเครียดเลยนะ รู้จักกันแค่ไม่กี่วันเขาทำทับทิมเครียดมาก เครียดจนแบบ ไม่ไหวแล้วคนนี้ไม่ไหวแล้วฉันต้องตัดออกไปจากชีวิตฉันอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้พิมรู้สึกว่าฉันไม่อยากคุยกับคนใหม่อีกแล้ว ไม่อยากเริ่มต้นใหม่อีกแล้วด้วย เออ มันรู้สึกแบบไม่โอเคเลยอะเหมือนเขาทำให้พิมรู้สึกแบบ toxic อะไม่อยากคุยกับใครแล้วอะไรอย่างงี้เลยอะคือแบบฉันวนเวียนมาเจออะไรแบบนี้ก็ไม่รู้เนาะไม่โอเคเลย ต่อไปนะคะ ยี่สิบเอ็ด คือเปิดไพ่ให้คนอื่นบ่อยขึ้นเนาะ ปีนี้เป็นปีแห่งการกลับมา refresh เรื่องไพ่ด้วย ทับทิมเปิดไพ่ทาโร่นะคะ ทับทิมฝึกอ่านไพ่ตั้งแต่หลายปีที่แล้วแล้วล่ะ แล้วก็หยุดไปช่วงนึง หยุดไปประมาณ สองสาม ปีเลยค่ะ เพราะว่ามีคนบอกให้หยุดเนาะ แล้วปีนี้นึกอะไรก็ไม่รู้ หยิบไพ่ขึ้นมาแล้วก็มาเปิดให้คนที่ดูทับทิม stream อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ได้ฝึก refresh การอ่านไพ่ทาโร่นะคะ ก็เปิดให้หลายคนเลย แล้วก็มี feedback กลับมาในทางที่ดีเหมือนกัน บอกว่าเออแม่นอยู่นะคะคุณทับทิม ก็โอเค happy <laughs> แล้วก็อันต่อไปนะคะทับทิมได้ฝึกลองอ่านไพ่ Oracle ด้วย ก็คืออย่างที่บอกคือก่อนหน้าที่ก่อนหน้านี้ทับทิมเปิดแค่ไพ่ทาโร่ ไพ่ Oracle เป็นอะไรที่เข้าไม่ถึง แต่ด้วยความที่ปีนี้ เอ่อได้ลองเข้าไปสัมผัสเนาะ มีเพื่อนที่เขาอ่านไพ่ Oracle แล้วก็เราก็ไปให้เพื่อนดูให้ เพื่อนอ่านให้อะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจ เพราะฉะนั้นเราก็เลยลองศึกษาดูนะคะ ตอนนี้มีไพ่ Oracle อยู่ในกับตัวประมาณ สองสามรับแล้ว รู้สึกแบบ happy มาก น่ารักมากเลย แล้วก็ได้ทำสอนสร้างคอร์สออนไลน์ฟรีค่ะ ก็คือถ้าใครติดตามทับทิมเนาะ ทับทิมทำสอนสร้างคอร์สออนไลน์ฟรีผ่านซูมนะคะ สอนฟรีที่ทับทิมทำร่วมกับมูลนิธิครูถุงนอนนะคะ เป็นโครงการของเขาที่อยากจะเผยแพร่ทักษะ ดีๆให้กับผู้คนแบบฟรีๆเนาะทับทิมก็เลยได้มีโอกาสเป็นหนึ่งในวิทยากรที่ไปพูดเรื่องสอนสร้างคอร์สออนไลน์ฟรีนะคะต่อไปทับทิมได้ลองรับงานเขียนบทความ Copywriting ค่ะด้วยความที่มีเพื่อนเป็นนักเขียนเป็น Copywriting เนาะแล้วเพื่อนเขาอะรับงานเยอะเกินไปแล้วนางเขียนไม่ทันนางก็เลยมาขอให้ทับทิมช่วยเขียนก็เลยได้เขียนเนาะเป็นพวกบทความข่าวที่เขาเอาไปลงเว็บต่างๆอะค่ะ เขียนอยู่ประมาณ สองสาม ครั้งเนาะก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคได้รับคำชมมาด้วยว่าเขียนดีนะคะ ก็เลยคิดว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะสามารถสร้างรายได้ได้นะคะเดี๋ยวดูกันว่าปีนี้จะขยันทำไหมนะคะ <laughs> ต่อไปได้รอยแผลเป็นจากแมลงกัดที่ต้นขาขวา จะบอกว่าเป็นสิ่งที่ฉันได้รับแล้วก็เป็นรอยแผลเป็นน่ะต้องจดจำเอาไว้เลยก็คือไปเที่ยวทะเลแต่ว่ายังไปไม่ถึงทะเลเลยนะคือไปถึงที่พักตอนกลางคืนเนาะแล้วก็เข้าที่พักนะคะเช้ามาคือมีรอยแมลงกัดที่ต้นขาค่ะแล้วก็มันก็เริ่มลุกลามไปทั่วขาเลยต้นขาซ้ายก็เป็นลามมาขาซ้ายคือกว่าจะรักษามันหายจนแบบเนียนได้ทุกวันนี้ก็คือใช้เวลาประมาณสามเดือนกว่ามันจะเนียนเหมือนเดิมแต่ก็ยังมีรอยแผลเป็นแบบแดงๆอยู่ที่ต้นขาขวาน่าจะเป็นบริเวณที่โดนกัดอะค่ะ เออแต่ว่าขาซ้ายอะไรเงี้ยหายหมดเลยนะบริเวณอื่นที่มันลามไปอะหายหมดแต่บริเวณที่เป็นจุดกำเนิดของมันอะยังอยู่ตอนแรกก็เลยเฟลนิดนึงว่าแบบเฮ้ยขาฉันฉันรักษามาอย่างดีอะทำไมถึงมีรอยแผลปงแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็หลังๆก็ทำใจแล้วค่ะก็ ภายนอกอะเนาะ <laughs> ต่อไปนะคะได้ทำงานร่วมกับบริษัทอเมริกาแล้วก็จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ <laughs> ก็คือเพื่อนทัพทีมทำงานให้กับบริษัทอเมริกาเป็นอารมณ์แบบเอเจนซี่เนาะก็เลยดึงทัพทีมเข้าไปช่วยงานนะคะซึ่งทัพทีมก็ช่วยงานได้ประมาณ สามสี่ เดือน แล้วก็ปัญหามันเกิดขึ้นที่ทางบริษัทต้นขั้วของอเมริกาเขามีการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรแล้วทำให้การทำงานของฝั่งเราอ่ะฝั่งไทยเราก็ไม่ราบรื่นด้วย แล้วทำให้ลูกค้าเดือดร้อนจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ความผิดเราเนกออกไหมเราก็เลยคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยเราไม่ทำแล้วนะเพื่อนเราก็ไม่ทำแล้วนะเพราะฉะนั้นเอเจนซี่ฝั่งไทยก็เลยไม่ทำแล้วอาจจะจบแล้วต่อไปเข้าสู่วงการซีรีส์จีนแบบเต็มตัวค่ะกำแพงเมืองจีนสูงมากค่ะทุกคนเข้าแล้วไม่สามารถออกได้นะคะ นั่นแหละก็คือทัพทิมดูซีรีส์จีนเยอะมากในปีที่ผ่านมาเนาะแล้วก็เริ่มฟังเพลงจีนด้วยมี playlist เพลงจีนแบบยาวมากนะเวลาทำงานก็จะเปิดเพลงจีนไปด้วยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เรามีสมาธิสมาธิในการทำงานเออเพราะว่ามันฟังไม่รู้เรื่องมันแปลไม่ออกนั่นเอง ต่อไปข้อสุดท้ายเนาะทัพทิมอ่านนิยายเยอะมากหลายเล่มมากแล้วก็เข้าสู่วงการหัวใจวุ่นวายเต็มตัว <laughs> ก็กลายเป็นสาววายนะคะ ก็คืออ่านนิยายวายเยอะมาก แล้วก็อ่านการ์ตูนวาย ดูการ์ตูนวายอนิเมะวายด้วยเนาะ แต่ว่าอ่านนิยายธรรมดาก็อ่านนะ นิยายแบบชายหญิงอะไรเงี้ยก็อ่าน นิยายความรักทั่วไปอย่างเงี้ยก็อ่านเยอะหลายเล่มเลยแหละ มากกว่าสิบเล่มด้วยซ้ำทั้งปีนี้นะคะ ถือว่าเป็นความภูมิใจเล็กๆน้อยๆอย่างหนึ่ง เนี่ยสรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวลในปีนี้นะ จะบอกว่ามีเรื่องดีๆไหม มันก็มีหลายๆเรื่อง มีเรื่องที่แบบเออได้ฝึกทักษะใหม่ๆในได้ลองทำอะไรใหม่ๆก็มี แต่ถ้าถามว่าเป็นปีที่ดีไหม ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นปีที่ดีเลย เป็นปีที่เราไม่มีเป้าหมายทางการเงินก็คือ เงินเราก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะ แทนที่จะเอาเงินที่เสียไปกับอะไรก็ไม่รู้เป็นเงินเก็บอะ ก็คือตอนนี้ก็ยังมีเท่าเดิมเท่าปีที่แล้วนะคะ อย่างน้อยอย่างที่พิมบอกก็คือ อย่างน้อยคือไม่ติดลบจากเดิม เออ เงินที่พี่เคยมีก็ยังมีเท่าเดิม แต่เงินที่ได้มาก็คือเอามาหมุนหมุนหมุนอยู่ตรงเนี้ย ก็ถือว่ายังไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายเนาะ แต่ถามว่าพอใจไหมก็ไม่พอใจเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็เป็นปีที่สุขภาพไม่ค่อยโอเค ตรงที่กระดูกหักนะคะ กระดูกหักก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ ทำอะไรไม่ได้ไปตั้งสามเดือนเลยนะ อ่ะเรื่องเงินละ เรื่องสุขภาพไปแล้วก็ไม่โอเคใช่ไหม เรื่องงานก็อย่างที่บอกก็คือ เนี่ยเพิ่งมีปัญหาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาที่เรื่องบริษัทที่อเมริกากว่าจะเถียงกันจบอะ คือทัพทีมมาถึงขั้นต้องเถียงกับฝรั่งเลยนะ <laughs> เออ ก็เนี่ยกว่าจะเคลียร์กันได้อะค่ะ ก็จบไปนะคะ ก็ไม่โอเคอะ แล้วก็เรื่องความรักใช่ไหม อย่างที่บอกก็คือทัพทิมก็พยายามเปิดใจแล้วนะเธอ ฉันก็พยายามเปิดใจ แต่ว่าก็ดันไปเจอคนที่ทำให้เรารู้สึกติดลบอะ จากเฉยๆกับผู้ชายนะ เออ ฉันเปิดใจก็ได้ ฉันคุยกับใครก็ได้ กลับทำ กลับกลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้ทำให้เราติดลบไปเลย ไม่อยากคุยกับใครแล้วไปเลยอะ ก็ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่ากลับมานั่งทำใจใหม่ ให้มันมาสู่ในระดับปกติใหม่เพื่อที่จะเปิดรับคนใหม่ แต่ว่าต้องใช้เวลาเหมือนกันเนาะ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เป็นรีวิวชีวิตทับทิมในปีนี้เนาะ เดี๋ยวปีหน้าก็มาดูอีกทีนึงว่าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง หรือทับทิมจะไม่ทำงานออนไลน์แล้วก็ไม่รู้ หรือว่าเราจะทำงานออนไลน์แล้วหาอะไรอื่นๆทำมากกว่าเดิม อีก อืม ก็ยังไม่รู้นะคะ แต่ปีนี้ทับทิมก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ได้เรียนรู้นะ ก็มาคิดว่าน่าจะทำวิดีโออีกอันนึง เพราะว่าวิดีโออันนี้คงยาวแล้วนะคะ <laughs> ใครที่ดูจบมาถึงตอนนี้นี่คือแบบว่าขอบคุณมากเลย สามารถแชร์กันได้นะคะ ว่าปีนี้ของทุกคนเป็นยังไงบ้าง ดีหรือไม่ดียังไงก็ลองแชร์กันมาเนาะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ หวังว่าปี สองพันยี่สิบสอง ของทุกคนจะเป็นปีที่ดีนะคะ ดูแลสุขภาพจิตสุขภาพกายให้แข็งแรงเนาะ แล้วเราจะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปด้วยกันนะคะ เราต้องมีชีวิตดีไปด้วยกันค่ะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ